12 ข้อนี้เป็นเรื่องลิมิตเนาะพอเราแทนเนี่ยมันจะได้0/0นะครับอ่ะลองแทนดูก็เป็นลบ1บวก2ได้รูท1ลบกับ1 1ลบ1ก็เลยได้0ส่วนตัวนี้แทนแล้วได้รูท4เนาะลบ2รูท4ก็คือ2 2ลบ2ก็ได้0ก็เลยเกิดเป็น0/0ข้อนี้ครูจะใช้โลปิตาลนะครับก็คือดิฟบนดิฟล่างเราก็มาดิฟก้อนข้างบนก่อนก็คือเรามี x บวก2เนาะติดรูทก็คือ x บวก2ยกกำลังเศษ1ส่วน2เราดิฟตัวนี้ดิฟ ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2มาข้างหน้าเนาะเสร็จแล้ว x บวก2เลขชี้กำลังลดลง1ก็คือเศษ1ส่วน2ลบ2ส่วน2ก็ติดลบครึ่งหนึ่ง ติดลบ1ส่วน2เสร็จแล้วก็จัดรูปเนาะปึ๊บอยากได้เลขชี้กำลังเป็นบวกก็ย้ายมันลงมา ก็เป็น x บวก2กำลังครึ่งหนึ่งกำลังครึ่งหนึ่งแปลว่ามีรูทอยู่ เราก็เขียนรูทปึ๊บอย่างนี้ ส่วนอีกก้อนหนึ่งเนาะก็ทำคล้ายๆกันนะครับแค่เลขข้างในมันเปลี่ยนเป็นเลข x บวก5ก็จะรัดเลยแล้วกันเนาะเป็น x บวก5เศษ1ส่วน2แล้วเราก็ดิฟใช่ไหมจะได้เป็นเศษ1ส่วน2 x บวก5กำลังลดลง1ก็เลยติดลบครึ่งแล้วเราก็จัดรูปเป็นเศษ1ส่วน2 square root x บวก5เรียบร้อยแล้วเราก็แทนลิมิตเข้าไปนะครับแทน x ด้วยลบ1ก็คือตัวนี้แทนลบ1เข้าไปตัวนี้ก็แทนลบ1เข้าไปแล้วนำ2ก้อนนี้มาหารกันเนาะก็จะได้เป็น เศษ1ส่วน2รูท x เป็นลบ1ลบ1บวก2หารกับเศษ1ส่วน2รูท ลบ1บวก5ก็จะกลายเป็น1เนาะก็เป็นเศษ1ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตรงนี้เนี่ยจะกลายเป็นรูท4รูท4จะได้2 2คูณ2ก็กลายเป็น4กลายเป็นเศษ1ส่วน4กับเศษเป็นส่วนก็4ส่วน1ก็คูณ4ส่วน1แล้วเราก็ตัดเลข2ตัดกับ4เบ๊ะเหลือ2เราก็ได้คำตอบแล้ว2คูณ1ได้2ข้อนี้ก็เลยตอบตัวเลือกที่3นั่นเอง